สวัสดีครับ วันนี้ผมนายจิรเดช ตราชู จะมาพูดนะครับ เรื่องเกี่ยวกับอาการนอนไม่หลับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยมีอาการนอนไม่หลับกันมาอยู่แล้วกันใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยต้องเคยเจอนะครับ ทั้งอาการที่ต้องการจะนอนและนอนไม่หลับนะครับ และยิ่งอยู่ในช่วงเรียนออนไลน์เนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปเลย เพราะว่าทั้งเครียดเรื่องเรียนทั้งงานเยอะ แล้วก็เรื่องการไม่ได้ออกไปพบปะสังคม ก็ทำให้เราเครียดเสียจนนอนไม่หลับ มาทำความรู้จักกับการนอนไม่หลับดีกว่า การนอนไม่หลับเนี่ยมีสาเหตุมาจากโรคเรื้อรังบางอย่าง เช่นโรคภูมิแพ้ หอบหืด ความดันโลหิตสูง ปัญหาทางด้านใจ ความเครียดกังวลต่างๆเนี่ยมันก็มีผลกับการใช้ชีวิตของเรานะครับ แล้วพอความเครียดเหล่านี้เนี่ยมันก่อขึ้นมา มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยนอนหลับยากหรืออาจจะนอนไม่หลับเลย เพราะว่ามันเกิดจากความเครียดนะครับ และความเครียดเนี่ยมันเป็นมันทำให้เรามีปัญหาในการทำงานนะครับ ซึ่งพบได้ในหนึ่งต่อสามประชากรที่มีปัญหากับการนอนไม่หลับ และมักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายประมาณสองต่อหนึ่งและพบบ่อยขึ้นตามอายุนะครับ ทำความรู้จักโรคนอนไม่หลับกันดีกว่านะครับ โรค insom insomnia โรคนอนไม่หลับคือโรคที่มีความผิดปกติในวงจรการหลับ โดยสามารถแบ่งเป็นชนิดของการนอนไม่หลับสามชนิดใหญ่ๆ คือ ชนิดที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าการหลับยากนะครับ หลับยากเนี่ยจะมีอาการหลับได้แต่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง ชนิดที่สองเนี่ยชนิดหลับไม่ทนนะครับ หลับไม่ทนเนี่ยมักจะตื่นกลางดึก เช่นหัวค่ำอาจจะพอหลับได้แต่ไม่นานก็จะตื่นขึ้นมานะครับ ในบางคนอาจจะตื่นแล้วกลับไปหลับอีกไม่ได้เลยนะ ชนิดที่สามเนี่ยเป็นอาการหลับๆตื่นๆ จะมีอาการคล้ายลักษณะรู้สึกอ่ารู้สึกไม่ได้หลับหลายคืน ไม่ได้หลับทั้งคืน เพียงแต่เคลิ้มๆไปเป็นพักๆเท่านั้น ซึ่งผู้เป็นโรคนอนไม่หลับเนี่ยอาจจะมีอาการเพียงข้อใดข้อหนึ่งนะครับ หรือมีหลายข้อรวมกันก็ได้ และแน่นอนเมื่อมีอาการนอนไม่หลับในช่วงกลางคืนนั้นจะส่งผลกระทบในตอนกลางวัน ทำให้รู้สึกอ่อนแรง อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ ไม่มีสมาธิ ง่วงซึม เป็นต้นนะครับ เรามาดูสาเหตุกันดีกว่า สาเหตุของการนอนไม่หลับนะครับ สาเหตุปัญหามาจากสิ่งแวดล้อม เช่น อุณหภูมิสว่างเกินไป เสียงรบกวนจากจราจร โทรทัศน์ พื้นที่นอนแคบเกินไป หรือกว้างเกินไป หรือการนอนต่างที่ทำให้หลับยากนะครับ ปัญหามาจากร่างกายนี่ก็เป็นสาเหตุนะนะครับ เช่น อาการเจ็บป่วย ปวดท้อง ปวดตามเนื้อตัว เป็นโรคที่เกี่ยวกับการนอนหลับ มีปัญหาเรื่องระบบหายใจ มีการไอนะครับ นี่แหละ อืม ปัญหาจากจิตใจนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ เช่น ความเครียด อาการวิตกกังวล แรงกดดัน หรือมีอาการซึมเศร้า และท้อแท้ หมดกำลังใจ หมดหวังในชีวิต คิดว่าตัวเองไร้ค่า ยึดติดอยู่กับตัวเองมากเกินไป และทำงานที่ไม่ได้ตามหวัง ซึ่งเหล่านี้มันก็จะก่อเกิดเป็นความเครียดนะครับ นอกจากนี้ยังเชื่อมโยงไปถึงในการใช้ชีวิตที่อาจส่งผลเกิดภาวะนอนไม่หลับได้ เช่นการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ กาเฟอีนในกาแฟบุหรี่ หรือการใช้ยาบางชนิดนั้นอาจส่งผลเกี่ยวกับการนอนหลับนะครับ ท้องว่างทำให้เกิดอาการอึดอัดหิวขึ้นมาในช่วงดึก ฉะนั้นก็ต้องกินข้าวให้ตรงเวลานะฮะ เดี๋ยวการกินดึกเนี่ยไม่ดีเลย หรืออิ่มมากเกินไปนี่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ กินให้พอดีนะฮะ จนทำให้มีอาการแน่นท้องกลางดึกจนนอนไม่หลับ รวมไปถึงหน้าที่การงานบางประเภท เช่น งานที่ต้องเปลี่ยนเวลาการนอนอยู่สม่ำเสมอ เช่น พยาบาล ยามเป็นต้นครับ เรามาดูการป้องกันดีกว่า การป้องกันการนอนไม่หลับนะครับ หนึ่งนะครับ ตื่นให้เป็นเวลา ปรับพฤติกรรมนอนที่ไม่เป็นเวลา ไม่งีบหลับระหว่างวัน ไม่กดดันตัวเองให้นอนหลับ เพราะอาจส่งผลให้ตัวเองเกิดความวิตกกังวลนะครับ สอง หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่กระตุ้นให้ประสาทตื่นตัวหลังมื้อเที่ยง เช่นกาแฟหรือชาและการสูบบุหรี่ จะทำให้หลับยากนะครับ หลับยาก สาม สร้างสถานการณ์ให้เตียงนอนคือการหลับเท่านั้น ดังนั้นการนอนเล่นดูทีวีทำงานหรือพักผ่อนอื่น ให้ทำนอกเตียงนะฮะ เคล็ดลับคือเมื่อรู้สึกง่วงแล้วเท่านั้นถึงลงมานอนเตียง สี่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะช่วยให้นอนหลับได้สบายยิ่งขึ้นนะครับ มัน อ่า เขาเรียกว่าการใช้ใช้พลังงานมันก็จะทำให้เราเพลีย ทำให้เราง่วงมากขึ้นนะครับ ห้า พยายามให้หลับได้ด้วยตัวเอง หลีกเลี่ยงการใช้ยานอนหลับ อันนี้เป็นข้อที่สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดอาการเครียด เกิดอาการวิตกกังวล อาการเหล่านี้มันจะทำให้ส่งผลให้กับการนอนของเรา ซึ่งพอเรานอนไม่พอก็จะทำให้ อ่า เราใช้ชีวิตได้ไม่เต็มที่นะครับ ในระหว่างวันหรือทำให้เราเกิดความเครียดจากการนอนไม่พอ เพราะฉะนั้นก็รักษาตัวเองนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขตลอดเวลา นอนให้ตรงเวลา และกินให้ครบ ห้าหมู่ นอนให้ครบ สาม เวลานะครับ อ่า สำหรับวันนี้เรื่องการนอนไม่หลับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มีปัญหาการนอนไม่หลับก็ไปพบแพทย์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ